นั่นนั่น
โอ้โหครับ
โอ้
เห็นตาหลังครับโอ้ตัวใหญ่ โอ้ย ตักเอาตักเอา <laughs> โอ้ โอ้โอ้เบ็ดเบอร์หน่อยครับ
ปลาอย่างงูนี่
โอ้ต้องกายตัวนี้
โอ้
ขาวมาบรถ
พี่น้อง
โอ้มันมันครับมือนี้มัน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วตัวที่สองแล้วครับบาท ไหนล่ะ
อยู่ไกลจังหน่อยครับ
โอ้กินตื้นๆวะอันนี้ เห็นป่ะเห็นป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนเด้อครับมัน มาเสียบเบ็ดไอ้น้องเกเลียนไว้ครับหมู่บ้านใส่เบ็ดเหยื่อปลาไว้ มื้อนี้สิมาลุ้นเบ็ดครับว่าสิถือคือบ่ถือครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ก็แดดออกสวยแน่เลยล่ะครับ พานหำเพิ่นพายเรืออยู่พุ่นครับ โอ้
ลงมาสวยจักหน่อย
เอ้ยเสียงนกเสียงกาห้องครับน้องเกเลียน สิพยายามเผือกไก่ก้อนครับใส่ไว้สองอัน เบ็ดประมาณห้าสิบหลังครับ เธอมีปลาคอใหญ่ถือให้ครับผม โอ้เสียงคนไปเกี่ยวเขาแซวๆอยู่ครับ โอ้อยากล่มครับเรืออยากไปซ่าจังหน่อย
เด้อพี่น้องมาพายเรือ
ก็อีกไกลเติบอยู่ครับจังสิฮอดเบ็ด มาถารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับเผือกหนึ่งใส่มาหันครับแต่อันนี้บ่ได้เฮ็ดเผือกร้อยร้อยเขินน้ำครับสิเฮ็ดเผือกติดน้ำลองเบิ่ง สิเป็นจังไดปลาน้องแกเลียนสิกินให้บ่น้อ วันมายามยามมื้อแลงครับค่ายากเวียกยากงานได้ปรากฏสิบตัวพอดี ใส่อันนั้นใส่เหยื่อหอยครับ อืมมื้อนี้มันสิมีจักตัวบ่น้อ แต่ว่าปลาสวบดีเนาะน้องกินเล่นไหม กว้างครับน้องกินเล่นนี่ ผู้ใดมาหาอยู่หากินมาเด้อครับผมพี่ละหาอยู่หากินเลาะกันพี่ละ คนตกเบ็ดช่วงยากก็หลายหลายครับปลาเพิ่นตกปลาเหยื่อห้ำ พันหำพายเรือด้วยด้วยด้วยอยู่ครับ นี่ก็เซียนพายเรือเก่าแล้วครับบึดจำบึดแล้วโอ้ย เอ้ย
เสียแต่บ่มีไม้พายครับเอาไม้ไผ่พายเอา
เลยอยากสาจังหน่อย โอ้เร็วอยู่เด้ครับเรือก็ได้พุ่นน่ะ ปึดปึดปึดอยู่ โอ้ใครก็ขี่จะล่อนหลายเติบพี่น้องหันลงทางยังนี่ขี่จะล่อนครับ มาทางนี้เอาเรือพ่อผู้ซอยเพิ่น เพิ่นบ่ลงหากินได้ยืมเพิ่นครับ โอ้เขามีจักลำก็สิดีเด้เนาะเรือก็ได้ สิบ่ได้เป็นดาวเรือจักคันบ่ เอาเอาเรือดำน้ำบ่เฮา เอาเรือดำน้ำมาขี่ใส่เบ็ดน้องจะเล่นบ่เนาะ เอาเดี๋ยวฮอดเบ็ดเดี๋ยวยังมาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องว่าสิได้บ่สิหมานบ่มื้อนี้ ถือให้จักโตสองโตบ่ แต่ว่าคันเหยื่อปลานี่คันถือโตสองโตก็อย่าคุ้มแน่อยู่ครับมันก็โตสีใหญ่ๆอยู่ เหยื่อปลาเข็งตัวน้อยๆซ้ำโปมือนี่ ยังมาลุ้นกันเด้อครับผม
อย่าหลุดเด้อถือแล้วพี่น้องเอ้ย
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ แต่ว่าของมันเนี่ยไปไกลอยู่ครับ เบ็ดหน่อยเด้
เบ็ดน้อย
โอ้เสียวน้ำเบ็ดเด้บาด
คือมีดระบาดเนี่ย ก็เริ่มย้ำครับ แต่ว่าหูแล้วว่าปลาถือกอยู่พูนไกลเติบอยู่ครับ
โอ้ป่าเหี้ยห้องก็ตายเบิดแล้วมันหลากลงเนาะ
ปลาดึงเพียดเบ็ด ซูนยังยังซูนบ่ ยังดึงเพียดบ่
คือบ่หยุดหยุดมันมันหลุดบ่
ยังไง
มันโดดขึ้นสองเทื่อ
โดดสองเทื่อเลยครับ
ปลาหยัง โอ้นั่นนั่นนั่น
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ต้องกายต้องกายเห็นโตมันอยู่ โอ้หมานตองกายครับมื้อนี้
โอ้หมานหมานหมานครับตัวแรกแหกหมานเลยเนี่ยบาด อย่าไปก่อน
เป็ดเบอร์หน่อยครับนี่ย่านเอาปลาบ่อยู่ ถึงแล้วครับมา ลุ้นกันครับที่ใหญ่บ่แต่ว่าเห็นโดดตัวใหญ่ครับ
นั่นนั่น
โอ้โหครับ
โอ้
เออเห็นตาหลังครับโอ้ตัวใหญ่ โอ้ย ตักเอาตักเอา <laughs> โอ้
โอ้
โอ้โอ้ยเบ็ดเบอร์น้อยครับ โอ้ ญาติเบ็ดเอาบ่อยู่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่
โอ้นั่นรับทั้งถอนครับ
เอาถุงใส่ป่ามาบ่บุญ <laughs> มันลืมหมด
เอาไป
เดี๋ยวครับเอาใส่ถุงกันบัด <laughs>
โอ้ได้แล้วครับหนึ่งแต้มแล้ว
ได้เอาหนึ่งแต้มเบ็ดเบอร์น้อยครับอันนี้ เบ็ดอันเงี้ยหอยเมื่อวานเนี่ยก็เลยเอาปลามาเกาะไว้ครับ โอ้มันกินเลยกูตอนนี้
โอ้
จกเหงียงมันมองกันใต้คีบมัน มันจังบ่ดิ้น
นี่ ถุงสุบเลย
ครับปลาใส่ถุงอยู่ครับ
โอ้ เรียบร้อยครับ
โอ้ซ้ำซ้ำกั้นกันตัวน่ะ
โอ
ว่ามันตัวซ้ำตัวอันโลเปลี่ยนบ่
ไงไงครับไง
เฮ้ยมันยกเบิ่งดู
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่
โอ้ใหญ่ครับ
ถึกเบ็ดหน่อย
ตองกายครับ มันมันมัน
โอ้เสร็จแล้วกลับไปหาเพียกเบ็ดไหมเหมือนห้องเพียกเบ็ดรุดมือบาน
ลงว่างเพียงเบ็ดแล้ววะ
ลงว่างเพียกเบ็ด
ถือแล้วครับ
เดี๋ยวเสียบเมียหลังนี้ไว้กันครับผม ทิ้งหน่อย
โอ้ถือล่อลักเลยตัวนี้
เกือบเบ็ดสุดครับ หลักโอ้หลังสุดท้าย
ลังสุดท้ายพอดีวะ
ปลาอย่างงูนี่
โอ้ตองกายตัวนี้
โอ้โห
ขาวมาบรถ
พี่น้อง
โอ้มันมันครับมือนี้มัน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วตัวที่สองแล้วครับบาท ไหนล่ะ
อยู่ไกลจังน้อยครับ
โอ้กินตื้นๆวะอันนี้ เห็นป่ะเห็นป่ะ โอ
โอ้้ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ ประมาณ สามสี่ห้าขีด
ประมาณ โอ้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 
ถือล่อลักครับตัวนี้ กดได้ปะ ล่มกับตีเรือครับ
พานหำเป็นสร้างเรือผมเป็นผู้ยามครับฐานน้องกินเล่น สุดยอดครับ
เออได้แล้วครับ สองแล้วครับสองแล้ว
ของแล้ว
เสานี่
น้องกินเล่นยังเหลืออีกเพียกหนึ่งประมาณสามสิบหลังนะครับ มันเป็นรุ่นกัน พี่น้องสิถือว่า
ยังเบ็ดใหญ่ป่ะนี่ อันนี้เบ็ดน้อย
เบ็ดน้อยครับอันนี้ถือกับว่าดีใจบันไดถามว่านี่เข้าถุง กึ๊บนี่เข้าถุงแล้ว
เรียบร้อยครับ สองครับ
มัดถุงไว้กันเด้อครับ เอ้ยเทปะต้องกายละเฮา
โอ้หุ่นบอนมันใหญ่ทางพุ่นก็ได้
เบิดแล้วบัดเอ้าบาดพายเรือเขาไปดึงหลัง
เพียดสุดท้ายแล้วครับบาน
โอ้วันซูนนะครับพี่น้องเพียง ธรรมดาจับเปียกนี่มันยุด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  โอ้ลมก็ยังบังคับเรืออย่างยากจักหน่อย โอ้ยมันแค่สองตัวนี่เนาะ ปลาดอกคะแนนเฮา แถวนี่ปลาเข็งมันตัวใหญ่มันบ่กล้ากินบ่ ปลาข้าวสิมักว่าตัวใหญ่ๆ
แปลนโพดวะ
แฟนโพดบ่
<laughs> อยู่ห่างป่าพัก
โอ้ ไม่ปลาหยังสวบบ่ถือ นะ ว่ามันกัด ปลาโด
สวบลุยบ่
แม่น ปล่อยหมดซะ เฮ้ยกัดทั้งข่างปลาครับ โอ้ลมกับตีเรือไปเรือมาอยู่ อย่างนี้บ่ตายครับเพราะสงสัยปลาบ่ถือมันบ่ดึงเหยื่อลง โอ้ยนอนหลังนี่
ยังบ่ซูนครับเพียดนี่ มนตรีว่าบ่ซูน
โอ้ยเขาจังเบิด ปลาเงี้ยดิ้นเลย มันถืออยู่เลาะฟังหัว
ลมก็แห้งครับ
ลมแห้งครับบังคับเรือยากจังหน่อย
เบิ่งตะ
ตีไปตีมา
เบิ่งตะคลื่นน้ำรถครับ
มันบ่ได้โตนน้ำอาบกันบ่เนี่ย มันฮ้อนแล้วบัด
ตาไล่แนมคลื่นน้ำ
เพราะเขาเจ้าเมาเรือเนาะ
<laughs>
แถวนี้คันถือนี่ตัวใหญ่เลยล่ะ ว่าวังนี่มันเลิก โอ้ยถือจำนี่แหละพี่น้องเบิ่งทรงบ่ถือดอก
ว่าซูนเพียดเลยแม่นบ่
เอาถ่ายเรือขึ้นขึ้นไปทางนี้นะ พันเหนือพันหนี
เกี่ยวสายบ่
มันจะหายใจง่าย เบรกเรือไว้นะ ลองถ่าย
ขึ้นแล้วครับบัด
โอ้ลืมเอาฝาครับพี่น้อง เห็นว่าอะไรมันย้อนแสง
ย้อนจักหน่อยอยู่
เนี่ยมาเทียบช้างชลาเหรอครับ
ฟังแล้วครับ ที่พากันขึ้นเมื่อละบัด
นี่ครับใหญ่ๆเลยครับตัวนึง
สองเลยครับมื้อนี้
ตัวนึงสิประมาณบ่ถึงโลหรอกครับ หารถหาเรือครับ โอ้ เป็นแล่นบ่อึดอยู่อึดกินครับพี่น้องขันหมาน ปลานี่หลายโพดแต่ว่าเฮาสิได้กินมันบ่เท่านั้น
สมควรอยู่ครับเนี่ย ใส่ได้อยู่
โอ้คุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่
ครับบ่น้อยปานใด ขนาดพอดีงามๆ
โอ้แขวคมเนาะปลาตอง
นะครับ
โลกว่าสองโลอยู่ดอกตัวนี้ คือว่าประมาณโล โอ้อันนี้มีหกจุดตัวนี้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทางนี้เดี๋ยวบัด ทางนี้ก็หกเอ้าเจ็ด
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าแปดหก
อืมแปด
แต่เก่ามีแต่เจ็ดกับแปด
แปดหกเด้อพี่น้องตัวนี้
แม่น
<laughs>
ทั้งนี้แปดมันห่างกันสองเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
ทั้งนี้มัน แปดนี่ ห่างกันสองขีด เนาะ สำหรับมาหาอยู่หากินหาไซเบ็ด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมมนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำคือเก่าเหรอครับออกมาหาอยู่หากินนอกจะเล่นครับมื้อนี้พี่น้องหมานอยู่ครับ ได้ลาบเหนียวอยู่มื้อนี้ก็ได้ โอ้แต่ว่ามื้อนี้ก็ลาบเหนียวแล้วย่านเฮ็ดแนวอื่นกินอยู่ครับผม ครับยังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ใหญ่สุดยอดครับผม สองตัวโอ้ลืมเอาตัวหนึ่งออกมาให้เพิ่นเบิ่งแล้วมันตัวบ่ใหญ่ดอก พรานหำกำลังเก็บของแล้วครับ กลับบ้านแล้วบ้านเฮ็ดแนวอยู่แนวกินละสวยละสองโมงกว่าแล้วมื้อนี้ โอ้แดดตัวแดดแห้งถือใจ ผู้ใดกำลังตากข้าวแล้วเนาะ
มาสวยจักหน่อยมื้อนี้ยากเวียกจักหน่อย
ครับเอากลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้